รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะสำหรับในช่วงเมืองไทยน่ารู้วันนี้นะคะ เรามีงานแห่มาลัยข้าวตอกที่จังหวัดยโสธรมาฝากค่ะ ซึ่งตรงกับวันมาฆบูชาที่ผ่านมาคุณผู้ชมก็คงไปทำบุญกันบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวไปติดตามภาพบรรยากาศกันพร้อมด้วยเรื่องราวอื่นๆที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ
ในช่วงวันหยุดตรงกับวันมาฆบูชาที่ผ่านมาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมสืบสานงานบุญใหญ่ที่จังหวัดยโสธรกับงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกประจำปี 2566 เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวหนึ่งเดียวในโลกชุมชนบ้านฟ้าหยาแต่ละชุมชนร่วมตกแต่งร้อยข้าวตอกเป็นพวงมาลัยถวายเป็นพุทธบูชาในวันมาฆบูชาทุกปีจากความศรัทธาที่ร่วมกันร้อยพวงมาลัยสวยงามจนกลายเป็นการประชันพวงมาลัยจัดเป็นงานประจำปีที่เปิดบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยวได้เข้ามาชมซึ่งปีนี้จัดให้ชมตั้งแต่วันที่ 1-5 มีนาคมมีกิจกรรมอื่นๆทั้งการออกร้านขายสินค้าพื้นเมืองการแสดงวัฒนธรรมต่างๆที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยโดยวันสุดท้ายชุมชนจะจัดขบวนรถแห่พร้อมขบวนนางรำนำพวงมาลัยข้าวตอกมาร่วมกันถวายณวัดหอกล่องอำเภอมหาชนะชัยและสืบทอดเป็นประเพณีต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันซึ่งจังหวัดยโสธรยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆที่น่าประทับใจชมโบสถ์ไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่โบสถ์คริสต์วัดอัครเทวดามิคาแอลหรือรู้จักกันอีกชื่อว่าโบสถ์คริสต์บ้านซ่งแย้หนึ่งในแหล่งท่องเที่ยว Unseen Thailand สร้างด้วยไม้ขนาดใหญ่ใช้เสาไม้ทั้งเล็กและใหญ่เกือบ300ต้นและไม้มุงหลังคา 80,000 แผ่นมีอายุกว่า 50 ปีแล้วซึ่งในแต่ละปีทางจังหวัดยโสธรได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดพิธีสมรสหมู่แบบคาทอลิกให้กับคู่บ่าวสาวในวันวาเลนไทน์ที่โบสถ์แห่งนี้อีกแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอยู่ที่บ้านตาดทองคือธาตุกล่องข้าวน้อยตามนิทานพื้นบ้านสร้างขึ้นเพื่อการไถ่บาปแต่เมื่อกรมศิลปากรพบธาตุอีกแห่งที่วัดสะเดาเป็นธาตุองค์เล็กที่บุคคลคนเดียวสามารถสร้างได้จึงเชื่อว่าน่าจะมีความเชื่อมโยงตามตำนานพื้นบ้านมากกว่าส่วนธาตุองค์นี้ตำนานกล่าวว่ามีความเกี่ยวข้องกับพระธาตุพนมที่ชุมชนในแถบรัตนบุรีต้องการเดินทางไปบูรณะพระธาตุพนมระหว่างทางได้พบกับชาวบ้านสะเดาตำบลตาดทองทราบว่าพระธาตุพนมบูรณะเสร็จสิ้นแล้วจึงพร้อมใจกันสร้างเจดีย์บรรจุของมีค่าที่นำมาใส่ในถาดทองที่ชาวบ้านสะเดานำของมีค่าไปบรรจุที่พระธาตุพนมจึงเรียกเจดีย์นี้ว่าพระธาตุถาดทองหรือตาดทองค่ะจุดเช็คอินแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของยโสธรที่พลาดไม่ได้คือพิพิธภัณฑ์พญาคันคากและวิมานพญาแถนซึ่งอยู่ในบริเวณเดียวกันในอำเภอเมืองพิพิธภัณฑ์พญาคันคากสอดแทรกตำนานเรื่องเล่าพื้นเมืองของชาวอีสานเกี่ยวกับตำนานพญาคางคกและประเพณีบุญบั้งไฟอันโด่งดังภายในอาคารจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับที่มาของบั้งไฟและนิทรรศการเกี่ยวกับคางคกชนิดต่างๆที่พบได้ในเมืองไทยมีอยู่มากกว่า 20 ชนิดส่วนวิมานพญาแถนเป็นสวนสาธารณะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของจังหวัดยโสธรตั้งอยู่ริมฝั่งลำน้ำทวนเชื่อมโยงกับประเพณีบุญบั้งไฟอีกเช่นกันส่งเสริมการเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นและเป็นสถานที่พักผ่อนไปพร้อมๆกันวิถีไทยและวิถีพุทธรวมกับเรื่องราวประเพณียังคงสืบสานยาวนานโดยเฉพาะในพื้นที่อีสานสามารถเดินทางไหว้พระขอพรในพื้นที่ใกล้เคียงได้อย่างต่อเนื่องและยังมีอาหารพื้นบ้านรสชาติต้นตำรับไม่แพ้ชาติใดในโลกไว้รอต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกด้วยเดินทางครั้งใดสอบถามเส้นทางก่อนการเดินทางได้ที่ 1672 เพื่อนร่วมทางค่ะ
ได้เวลาออกไปเที่ยว ออกไปสร้างความสุขกับคนที่เรารัก ออกไปทำทุกทริปให้เป็นความทรงจำที่ดีที่สุด เพราะ moment ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ แล้ว moment ของคุณล่ะ เป็นแบบไหน เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เดินหน้าช่วยประชาชนลดค่าครองชีพต่อเนื่อง จัดงานพาณิชย์ลดราคา Grand Sale ทั่วไทย โดยครั้งนี้จัดขึ้นณบริเวณสนามกีฬาเทศบาลเมืองบ้านหมี่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี ระหว่างวันที่ 3-5 มีนาคม 2566 มีนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายในให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน โดยในงานจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาประหยัด 100 คูหา ได้รับความร่วมมืออันดีจากผู้ผลิตผู้ประกอบการห้างท้องถิ่น กลุ่มเกษตรกรนำสินค้าอุปโภคบริโภคมาจำหน่ายมากกว่า 1,000 รายการลดสูงสุดถึง 70% ซึ่งเป็นสินค้าที่จำเป็นต่อผู้บริโภค จึงมีประชาชนร่วมจับจ่ายใช้สอยกันมากมาย
เราดำเนินการมาร่วม 3 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ล็อตแรกเลยนะครับในช่วงโควิด ก็ถึงวันนี้ก็ยังไม่หยุดเลยนะครับ และโดยในกรุงเทพมหานครนะครับ การจำหน่ายสินค้าผ่านรถโมบายก็ถือว่าได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก ในการที่จะลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนนะครับพาณิชย์จังหวัดทุกจังหวัดนะครับ อันนี้ก็ได้ประสานงานสั่งการไปแล้วนะครับ ว่าต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ ถ้ามีตรงไหนมีปัญหาราคาก็ให้แจ้งเข้ามา
มูลนิธิฟูจิฟิล์มบิสเนสอินโนเวชั่นประเทศไทยในฐานะองค์กรไม่แสวงผลกำไรที่มีวิสัยทัศน์ในการสนับสนุนและพัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีของสังคมทำการส่งมอบเครื่องอัลตราซาวด์และเอ็กซเรย์แบบพกพาให้แก่มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว.มูลค่ารวมทั้งสิ้น 5,600,000 บาทเพื่อสนับสนุนภารกิจของทีมแพทย์อาสาในการให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลหรือขาดแคลนบริการด้านสาธารณสุขให้มีโอกาสได้รับบริการตรวจรักษาสุขภาพร่างกายที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงเพื่อให้ผู้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน
As under Fujifilm brand, we are improving ourselves to innovate and to develop the products to contribute the sustainable development of society, especially in the field of healthcare. We believe that it will have a positive effect on our Thailand society.
ทางมูลนิธิคาดหวังว่าเครื่องเอ็กซเรย์และเครื่องอัลตราซาวด์จะถูกนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมไทยอย่างแท้จริง ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยของทางฟูจิฟิล์มประกอบกับความสามารถของคณะแพทย์จากทางพอสวทำให้คนไทยมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นในระยะยาวได้อย่างแน่นอนครับ
บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนเผยวิสัยทัศน์และกลยุทธ์ธุรกิจโดยนางสาววรยาจิราธิวัฒน์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาประกาศพัฒนาโมเดลธุรกิจแห่งอนาคตเป็น The Ecosystem for All ด้วยการ synergy ธุรกิจหลักได้แก่ Retail ที่เป็นหัวใจหลักในการสร้างความแข็งแกร่งของระบบทั้งหมดเชื่อมโยงกับธุรกิจที่อยู่อาศัยอาคารสำนักงานและโรงแรมพร้อมตอบโจทย์การใช้ชีวิตของทุกคนทั้งออนไลน์และออฟไลน์ครบทั้ง3 360 องศา และขยายไปสู่ธุรกิจ New Assets อื่น ๆ ที่จะสร้างอนาคตแห่งการใช้ชีวิตควบคู่ไปกับการดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน พร้อมกันนี้ทีมผู้บริหารเซ็นทรัลพัฒนาได้ร่วมเผยแผนธุรกิจที่จะสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ภายในปี 2570 นี้
เซ็นทรัลพัฒนาของเรานะคะ เปิด roadmap 5 ปี มีงบลงทุน 135,000 ล้านบาท มุ่งมั่นที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนสังคม ชุมชน และก็เมือง เพราะเราเชื่อว่า Ecosystem ของเราจะแข็งแกร่งนะคะ เรายังเดินหน้าช่วย Local Wealth มีการจ้างงานนะคะกว่า 100,000 ตำแหน่งทั่วประเทศไทย Imagining Better Futures for All ซึ่งเป็นหลักที่เรายึดมั่นโดยตลอดค่ะ
ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา กับเรือสมายริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่ โทร 088 190 8889
ตอนนี้นะคะ คนไทยของเราเริ่มเที่ยวในเมืองไทยกันมากขึ้น ถ้าหากเดินทางครั้งใดก็อย่าลืมนะคะ ที่จะขับรถด้วยความระมัดระวังด้วย วันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ได้นะคะ ทุกเช้าวันเสาร์ทางททบ 5 ในรายการวิถีธรรมวิถีไทยค่ะ สวัสดีค่ะ